โคตรเปลือง UC เลยอะเวล6 oh my god ข้ามจากเวล4ไปเวล6เลยอะโอ้โห ลูกบาสก็จะมาเปิดตัวรถ Lamborghini นะคะ รถสปอร์ตรถในฝันของใครๆหลายๆคนนะคะ แล้วก็เป็นหนึ่งในรถในฝันของลูกบาสเหมือนกันแต่ ชีวิตจริงเราไม่มีปัญญา นอกเกมนี่ขับจักรยานนะคะ ในเกมนี่ขับรถสปอร์ต อะไรมันช่างจะต่างกันเช่นนี้เสื้อนอกเกมตัวละร้อย เสื้อในเกมตัวละหมื่นฮัลโหล มีงบมา 100,000 UC นะคะ ก็ขอให้แบบไม่ถึงแสนละกันนะคะ เดี๋ยวเรามีคูปองลด 40 UC เหรอ เหลือ 20 UC ไปถ้าพร้อมแล้ว ไปกันเลย สำเร็จไปกันต่อเลยนะคะ กับคูปองส่วนลดยังคงได้อยู่อีก ล้มเหลว เราดวงดีอยู่แล้วน้ำคงต้องเคล็ดแล้วเคล็ดขัดยอกแล้วตอนเนี้ย ล้มเหลว หากเร่งความเร็วฟรีล้มเหลวความเร็วจะลดลงและกิจกรรมในรอบนี้จะสิ้นสุดต้องการเร่งความเร็วหรือไม่ เร่งดีไหมอะคนดูต้องกดเร่งไหม อะไรวะล้มเหลว ไปแบบว่าคลาสสิกเลยใช่ไหมเปิดอะ ไม่ออกไม่ได้ขยับไปไหนอยู่เลเวล1นี่แหละ ไม่ต้องไปไหนหรอกนะวันเนี้ยน่ารักเชียว ตอนนี้เราหยุดอยู่ที่ระดับ2ไปกันต่อ ขยับยากเหมือนกันนะครับเนี่ยไปเลเวล3สำเร็จ สำเร็จสวย สำเร็จ สำเร็จ ตอนนี้เราอยู่ที่เลเวล6ค่ะโหรอบนี้ใช้ UC โคตรเยอะ 5,800 ล้มเหลว เสีย UC ฟรีไป10,000กว่า โคตรแพง เมื่อกี้เสียเงินฟรีทุยเสียเงินฟรีไปประมาณ 3,000 น่ะ สำเร็จเวล2เดี๋ยว เวล8แล้วอะอุ๊ย อะไรครับเนี่ย เครื่องคิดเลข เมื่อกี้มี 170,000 UC ใช่ป่ะ ลบ 884800 หมดไปประมาณ 29,000 UC ได้ lucky มา2เหรียญ อุ้ยคุ้มอู้แต่ว่าทั้งหมดมันใช้กี่อันก่อน ถ้าเราจะเอารถทุกคัน อันนี้1เหรียญ 2 3 เอ้า มีแค่3เหรียญเหรอ กดรับเลยใช่ป่ะ รับ โอเค ทำไมมันดูเร็วจังวะ เอาคันไหนดีวะ ถ้าจะเอาสีทอง3เหรียญ แลก2คันแล้วจะมีรถออกมาอีกคันซ่อนอยู่ โอ้ โอ้ โอ้ยทำไมมีแต่สีอะไรก็ไม่รู้ สีเขียวแม่งก็ไม่เอาเส้นนี้อันนี้ก็อยากได้ทองไง อันนี้แม่งก็เหลือง เอาสีฟ้าน้ำทะเลพอแล้วเธอ แต่มันต้องใช้3เหรียญนะเหรียญเราไม่พอ เพราะฉะนั้นก็ต้องเปิดเพิ่มไปเปิดเพิ่ม คันที่ซ่อนอยู่มันจะเป็นสีกาแล็กซี่ จุกจุก สำเร็จสวย สำเร็จมาวะ มาวะ ล้มเหลว อยู่สีเนี้ยมันยุบเร็วจริงๆวู้ ยาวไปเวล5เลยอะ2,500 2,500ล้มเหลว เวล8ล้มเหลว เวล6อยู่อะไรตรงนี้ครับเนี่ย อีก5,800ไปครับเวล8เสีย5,800ฟรีๆเสีย5,800เวล8เสียฟรีตรงนี้2รอบอ่ะ สวยมากสี เวล8 2รอบเวอร์เวอร์เกินดวงมา ขอบคุณสำหรับเสียงแช่งด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะรับเดี๋ยวครับรอเลย เราเสีย UC ไอ้รอบแรกอะหมดไป29,000ลบ61,000รอบนี้หมดไป27,000คุ้มกว่ารอบแรกเอาละแล้วเราจะไปเห็นสีกาแล็กซี่ยังไงอะงั้นเรารับอันนี้ก่อนนะ โอ้ มาแล้วครับรถสีทองของเรานะคะผม เราต้องแลกมาก่อน2คันถึงจะเปิดสี rare item ถูกไหมคะอันที่2คนอยากได้สีทองเลยวะแต่แม่งเปลืองเหรียญอะคันนี้ก็ได้สีดำรถพระราชทานวะพี่ <laughs> ไม่ใช่มันคือสีทองน้องๆตาบูบอดสีกันหรือเปล่าครับเนี่ยหาพูดนะไม่ใช่สีพระราชทานนะครับได้ตบใครซื้อสีนี้ไปเลย เรียบร้อย วู้ เฮ้ยอะไรอะ เมื่อกี้อะไรอะเราจะไปดูหน้าเมื่อกี้ไงอะเนี่ยเหรอ เรามี2เหรียญเราต้องหาอีก2เหรียญเพื่อแลกเชื่อมันเหมือนบังคับเลยแล้วเนี่ยถ้าเราจะไม่เอาสีม่วงก็ไม่ต้องเปิดแล้วก็จะหมดประมาณ 27,000 บวก 29,000 เท่ากับ 56,000 UC เราก็จะได้ครบ3คันแล้วนะจริงๆแล้วอะเราก็ต้องหาอีก1เหรียญอยู่ดีเพื่อที่เราจะมาเปิดคันนี้สีอื่นเพราะว่าเราไม่อยากได้สีเขียวบังคับต้องเปิดนะครับไปลุ้นกันต่อ มันมีใครแบบว่ากดทีเดียวแล้วลากไปยันเลเวล8เลยวะ โคตรเปลือง UC เลยอะเวล6 oh my god ข้ามจากเวล4ไปเวล6เลยอะแล้วมันมาอยู่ก้ำกึ่งอย่างเงี้ยเชี่ยลุ้นอีกแล้วอะแล้วมันก็มีโอกาสที่แบบจะกลับไปเวล1ปะน่ากลัวอะระยะนี้โคตรน่ากลัวจริง ระยะนี้โคตรน่ากลัวไม่มีหรอใช่หรอ แบบว่าเกินอะแบบเกินไปอะเชี่ยเวล7รับไม่ได้อีกไม่พอต้องหาอีก2เหรียญน่ะโห7,200อ้าวยังไงดีวะไปเลยเหรอ ไปก็ไปดีรอเลยอะ โอ้โห โคตรแพงเสียฟรีไป14,000ไม่ไปเวล8สภาพดวงดีรอบแรกก็เพื่ออะไรครับเนี่ยโอ้โห 14,000นี่ 5,000 ได้มั้งหนูนั่งไม่นิ่งแล้วเนี่ย อีกทีการันตีเหรอยังไงก็ได้เหรออ๋อ แพงจัดสรุป100,000 UC ครับกับกล่องนี้อ่ะคือแบบ100,000เลยอะทุกคน หมด100,000เลย เกลี้ยงแบบเกลี้ยงเลยอ่ะ โอ้สวยมากมั้งเนี่ย <laughs> มันสวยยังไงอ่ะ ถามจริง แลกเขียวก่อนแลกทำไมอะเขียววะนี่ก็หาแบบมาหาแกล้งกันนี่ฮะ ถ้าแลกเขียวก่อนม่วงจะแค่กุญแจ3ดอกแลกหนึ่งไปเสียรถไปคันหนึ่ง ไม่เป็นไรเอาสีเขียวเราก็ไม่ได้อยากได้อยู่แล้วอะเป็นสีที่เราแบบว่าไม่ชอบอะถามเสียดายไหมก็ ก็เสียดายก็ไม่รู้คนดูไม่บอกอะสีเขียวแรงสุดในเกมด้วย บอกอะไรตอนนี้มันไม่ทันแล้ว เราจะไปลองฟังเสียง โอ้โหเสียงแต่ เย้เย้สีม่วงเย้ โคตร rich โคตรเท่เสียงแม่งสบายหูกว่า Koenigsegg อะจริงๆถ้าปรับภาพสวยๆมันก็สวยนะ โคตรหน่วง ดูนี่ โคตร rich เอาเฮ้ยแล้วใครมานั่งอยู่ในรถค่ะ เอาแล้วมาขับได้ไงอะ เอ๊ะ ถ้าสีทองน่าจะสวยมากๆอะไรเพื่อนขวางทำไมเนี่ยจะดู เฮ้ยแต่เสียงจะชอบเสียงคันสีดำอะ โอ๊ยผมระบัง เย้ เย้โคตรรวยอันนี้ไม่ใช่สีเหลืองนะครับทุกคนมันคือสีโกโก สีอันเนี้ยบับเบิ้ลบีเลยอะดูดิโคตรเท่ ได้ยิน2ตัวอีกตัวนึงอยู่ไหนวะ เฮ้ย คุณทำ ก็ว่าได้ยิน2ตัวไปมาเดี๋ยว แลมโบค่อยๆ เย้โคตรสวยเสียงโคตรเท่ เอาแล้วรถดิฟแม่งดิฟทุกคันจริงต้องตัดล้อทุกคันเลยเหรอวะ สวยสวยสวยตายไปซะระเบิดรถระเบิดตายพังพัง นอกจากดิฟแม่งร่อนด้วยโอ้โหรถหรูยังไงครับเนี่ย เอ้ามันไปไหนแล้ววะเฮ้ยมันเห็นอยู่ในพุ่มหญ้า ใส่ชุดพรางด้วย เหลือ18คนไปอยู่ไหนกันวะเนี่ย เฮ้ยรถน้ำมันจะหมดแล้ว เฮ้ยแล้วบ้านนี้มีคน เข้าไปสิ มันข้ามไปฝั่งนู้นแล้วอ่ะ
ありがとうござい
อะไรปะเนี่ยไม่เหมือนมีแต่บทโอ๊ยโดดหนีไปแล้ว เงียบด้วย แล้วขับรถกูไปด้วยกูถามจริง ไอ้โง่ จะขโมยรถพี่เหรอน้อง เอ๊ะรถเสียงคันนี้โคตรเท่ ดูสีดิเฮ้ยมันดูในหน้าเชียร์บัคมันไม่ค่อยดำแต่ในเกมก็ดำอยู่นะนี่ เฮ้ยเสียงเนี้ยโคตรเท่ ถ้าฟิล์มดำจะเท่กว่านี้ไงเนี่ย ฟิล์มดำไม่ได้แล้วโกงเกิน อุ้ยอุ้ยอุ้ย เชี่ยกับแตกกระโดดลงมาเลยอ่ะโอ้ยนึกว่าลินอะไรก่อนทุยลิงจบมาจากสำนักอะไรเนี่ยวัดเส้าหลินวะครับเนี่ย โคตรตึงไงโคตรอันตรายเกินปุยมุ้ย ไปไหนแล้ววะ ใครเคาะเราวะ แล้วไม่ล่วง ใจรอผมสายจะหลุดหมดแล้วไอ้ล่วงรถ อุ้ยไอ้สัส มันตกใจไอ้เวนมันทำกูตกใจนะนี่ มันน้ำมันจะหมดแล้ว น้ำมันรถหมด เมื่อกี้มันเห็นคนเดิน บ้านนี้มุมทำเลโกงอยู่นะเนี่ยมีคนบ้างวะ ทำไมไม่ร่วงอ่ะเอาตายละ หลังเมื่อกี้มีคนยิง กูถามจริง มือลื่นอ่ะ อ้าวแล้วแม่นเฉย แล้วแม่นระเบิดเฉยปามั่วนะนี่เมื่อกี้ แล้ววงโคตรสวยวงเราอ่ะ โอเคหลังลง หลังเคลียร์ วงขยับว่ะ ไม่แตก โอ้โห ใจโล หลังไม่เคลียร์ แล้วมือลื่น มือโคตรลื่นโลชั่น ไหนวะไม่เห็นอ่ะ ไอ้ออกหน้าต่างไปสิ มองไม่เห็นจริงๆมุมนั้นอะแพ้มุมสูงเลย
Yeah, let's go. I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man it hurts. I'm on this earth with my words and I put them all together, insert, cause I wanna have worth. Working hella hard till they put me in the dirt. Gonna go far, man, listen to my words. Gonna